สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์นะฮะข้อควรระวังนะครับสำหรับการใช้เสาไม้เลื้อยพลาสติก ดี ไอ วาย นะครับเรามาดูกันนะครับว่าข้อควรระวังสำหรับการใช้เสาไม้เลื้อยพลาสติกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับการใช้เสาไม้เลื้อยนะครับ ดี ไอ วาย ที่เป็นพลาสติกนะครับนะนะข้อควรระวังนะครับสำหรับเสาที่สูงนะครับเสาที่สูงเกินไปนะครับสิ่งที่เราต้องระวังคือลมนะฮะเมื่อมีเกิดการเมื่อเมื่อลมมาแรงนะครับแรงนะฮะลมแรงนะครับก็จะทำให้เสาของเราเนี่ย โค่นนะฮะล้มได้เอ็นล้มได้นะครับนะก็ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับเวลามีลมเข้ามานะครับเราก็อาจจะต้องย้ายกระถางนิดนึงนะฮะหรืออาจจะหาไม้นะฮะมาค้ำเขาไว้นิดนึงนะครับนะอันนี้คือข้อควรระวังเลยนะครับสำหรับการใช้เสาไม้เลื้อยนะครับที่เป็น ดี ไอ วาย เนี่ยก็จะทำให้รากนะฮะรากของต้นไม้เลื้อยของเราเนี่ยสามารถแทงเข้าไปในรูของพลาสติกได้ง่ายนะครับแล้วก็ให้เขายึดนะอยู่ทรงได้สวยงามนะครับ ยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ได้ลองดูนะฮะอันนี้เป็นต้น พลูบราซิลของผมนะครับที่ใช้เสาไม้เลื้อยพลาสติกนะฮะที่มีความยาว เก้าสิบเซนติเมตรนะครับแล้วนะเขาเจอแรงลมนะครับก็จะทำให้เขาตรงเนี้ย งอนะฮะโค่นได้นะครับนะงอได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างต้นไม้นะครับพลูของผมเนี่ย ฟอร์มเขาค่อนข้างที่จะโตแล้วก็ใหญ่แล้วนะครับพอเจอแรงลมนะฮะก็จะทำให้ข้างล่างเนี่ยโค่นได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะหาไม้มาดามไว้นะครับนะวิธีแก้ก็ใช้ไม้ดามนะหรือว่าใช้เป็นท่อแป๊บเล็กๆนะครับในการดามให้เขาตั้งตรงได้แค่นั้นเองครับง่ายๆวิธีแก้ไขนะครับ สำหรับเสาไม้เลื้อย ดี ไอ วาย นะครับใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะครับที่เป็นไม้เลื้อยนะครับอันนี้ก็เป็นต้นพลูฉลุนะครับที่ผมนะจับเขาขึ้นเสาแยกมาอีกหนึ่งกระถางนะครับนี่ก็มีความสวยงามนะฮะความสวยงามนะฮะ อันนี้ก็เป็น พลูงาช้างนะครับนะพลูงาช้างนะฮะอันนี้ก็เป็นพลูแอปเปิลนะครับ ใส่ได้ทุกชนิดเลยนะครับนี่ก็พลูแอปเปิลที่เสาสูงหกสิบเซนติเมตรนะครับนะก็มีความสวยงามเช่นกันนะครับทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นพลูบราซิลนะครับที่จับขึ้นเสาหกสิบเซนติเมตรนะครับนะ ทรงเขาก็ค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวผมจะยกมาให้ทุกคนได้ดูชัดๆนะครับ นะทรงเขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับอันนี้ก็เจอแรงลมเหมือนกันนะครับแต่เขาไม่โค่นนะครับเพราะว่าเสาเขาไม่สูงมากนะครับนะเขาไม่สูงมากนะครับ นะก็เอามาแชร์นะฮะให้ทุกคนระวังไว้นะครับ ช่วงนี้นะฮะหน้าหน้าหน้าหนาวนะครับ ก็ลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็อาจจะย้ายกระถางเขาเข้ามาไม่ให้เจอแรงลมนะครับ การใช้เสา ดี ไอ วาย นะครับ ก็ง่ายสะดวกแล้วก็ราคาถูกนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ